ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้ก็รับชมพระสมเด็จไปด้วยกันนะครับวันนี้โชคดี มากๆนะครับ เห็นไหมครับดูจากองค์พระดูจากเนื้อหา พอจะมีโอกาสได้พบเจอ แบบนี้ตามแผงหรือเปล่านะครับวันนี้ผมโชคดี เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ ส่งพระมาราวๆสามสิบองค์ แล้วก็ มีองค์นี้ครับ มาให้ชมด้วยแล้วก็ได้บูชานะครับ องค์นี้คือ ตุ๊กตาวัดพับนะครับพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน โหนี่คือพระ สวยนะครับพระสวย เพื่อจะไปเจอครับพี่แบบนี้ น้อยมากครับที่จะมาเจอส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอพระในแบบที่เนื้อหายุคหลังนะครับ ผมจะเลื่อนเนื้อหายุคหลังมาให้ดู นะค่อยๆมานะครับเห็นไหมครับ พระเนื้อหายุคหลังแต่ว่าเป็นพระแท้เหมือนกัน แต่ว่า หาได้เรื่อยๆหาได้ง่ายๆแบบแบบแต่จะหาแบบยากๆแบบเนี้ย น้อยมากองค์นี้ลงกุนะครับตุ๊กตาองค์นี้ลงกุ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดเพราะวันนี้ที่บอกว่าโชคดีคือผมมีพระ สาม สามยุคนะครับ <laughs> สามยุคนั้นก็คือ หลวงปู่ภู วัดอิน สมเด็จโต นะครับ อันนี้คือทรงพระประธานองค์นี้ผม นำมาลงให้ เอฟ ซี ชม เผื่อ เอฟ ซี มีสะสมนะครับเนี่ยสมเด็จวัดระฆัง เอาดูแค่นี้ครับ เผื่อไปเจอนะครับ พิมพ์ไม่ต้องตรงนะผมบอกเลยว่าพิมพ์ไม่ต้องตรงใคร โอ้แต่ทรงพระนี่สวย สวยจัดจ้านเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับพิมพ์ไม่ต้องตรงใครแต่ว่าเนื้อหา ให้มาแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับแห้งๆหนึบๆแน่นๆแบบนี้ครับ ส่วนหลวงปู่ภูนะครับ องค์นี้เทียบกันนะครับอันนี้หลวงปู่ภู นะอันนี้สมเด็จโต โอเคครับ วันนี้ของ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็มีด้านบนของ เอฟ ซี อ่าอีกท่านหนึ่งนะที่เป็น เขาเรียกว่า เบญจภาคีแต่องค์องค์นี้ไม่ได้เช่าหานะครับองค์นี้ไม่ได้เช่าหาเพราะว่าเนื้อหาเขาไม่ผ่านนะตัวผมเนี่ย ไม่ได้แบบเช่าหาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ก็บอกลงแจ้งโดยตรงได้เลยครับไม่ว่ากันอ่าโอเคครับผมก็ลงให้ชมนะครับเพราะว่าผมจะเทียบให้ดูโอ้โหนี่เห็นไหม เห็นองค์ด้าน องค์สี แดงของผมไหม เห็นองค์สีแดงไหมครับออกแดงเลือดหมูเนาะ นะครับ เห็นไหมครับนี่ผมจะส่องให้ดูนะ อันนี้มองแค่ผิวเผินนะครับ อันนี้ผงสุพรรณ องค์นี้ ผมให้ดูผิวเนื้อนะ คือเมื่อกี้ดูธรรมชาติองค์พระไปแล้วแต่พอลงกล้องเนี่ย เป็นไงครับ ผมใช้คำว่าขนาด ส่องนะ เนี่ยขนาดส่อง เห็นไหมครับ เขาไม่ซึ้งนะครับ เขาไม่ซึ้งนะดูดีๆครับ ผมเลื่อน มาหา องค์องค์นี้ครับองค์นี้ เป็นไงครับ โอ้โห อารมณ์นี่ คือ <laughs> คนละอย่างนะ อารมณ์คนละอย่างนะ เขาซึ้งมาจาก ข้างในขององค์พระนะครับ เนี่ยเขาเขาซึ้งออกมาจากข้างในองค์พระ แล้วธรรมชาติองค์พระผิวพรรณ องค์องค์นี้ถึงแม้เขาจะล้างมาก็ตามครับอันเนี้ยคือเขาแต่ง นะครับเขาแต่งผิวมีคราบมีอะไรเรียบร้อยแหละแต่ เขาถูกล้างครับ ก็จะมีคราบอยู่แต่อันนี้คือคราบที่เขาแต่งขึ้นนะแต่ว่าผิวเนื้อคือเป็นพระ ผิวใหม่นะครับ แต่จะแตกต่างจากองค์นี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ชม องค์นี้ไปแป๊บหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้นี้จะติด ฐานของ อะไรเขาเรียกว่าติดฐานของกรอบนะครับทำให้เห็นไม่ชัดนะครับอันนี้คือเบญจภาคีนะครับ หนึ่งในเบญจภาคี ไม่มีหน้าแก่นะก็มีหน้าหนุ่ม นะครับหน้าแก่ยังหาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาหน้าหนุ่มไปก่อนนะครับเพราะว่า อายุยังไม่เยอะนะ <laughs> อายุยังไม่เยอะครับ อ่านี้ แต่ถ้าอายุเยอะเมื่อไหร่นะ น่าจะมีหน้าแก่เข้ามาให้นะครับ สำหรับตัวผมนะ อ่ะลองดูนะครับ ผมใช้องค์นี้อยู่นะครับผมใช้องค์นี้อยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับ สมเด็จวัดระฆัง พระซุ้มกอนะครับ พระรอด นางพญา แล้วก็ผงสุพรรณ มีแบบนี้ครับโอ้ย เนี่ยครับลองดูครับ โอ้ถ้าหน้าแก่มานี่เนื้อแบบนี้นะ อย่างดุเลยนะอย่างดุนะครับเห็นแบบนี้ก็ ถือว่าต่างต่างกันไหมพี่พี่ว่าต่างกันไหม ความ เขาเรียกว่าความเข้มขลังของ องค์พระ จะแตกต่างกันครับ บางองค์ไม่ถูกล้างแต่ถ้าเป็นพระเก่านะ แค่มองเนี่ยเขาก็แบบ ดูดุดันแล้วนะครับอันนี้อันนี้ผมส่งกลับนะโอเคอันนี้คือ ผงสุพรรณนะครับ อ่ะให้เทียบดูแต่ว่าวันนี้มาชม สมเด็จนิดนึงครับ ของ เอฟ ซี จากกรุงเทพเนี่ยเห็นผมแยกออกมาองค์เดียวเนี่ย ไม่ใช่มาองค์เดียวนะครับ นี่คือของ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ ดินแดง นะเขตดินแดง นะครับ คือพระทุกองค์ที่มาเนี่ยถามว่า เนื้อหาโอเคไหมโอเคนะครับเป็นพระแท้ส่วนใหญ่นะครับแต่ว่า จะเป็นพระที่ออกต่างวัดนะครับเป็นพระออกต่างวัดหลังปี สองพันห้าร้อย นะครับแต่ที่ผม หยิบออกมาเนี่ยก็คือจะมีเอาโอเคองค์องค์แรกเนี่ยเป็นหลวงปู่เผือกนะ ขุดสะใหญ่วัดกิ่งแก้วนะครับอันนี้จะเป็นช่วงปีศูนย์สองอันนี้ นี่ผมก็เช่าครับ อันนี้ผมก็รับไว้เพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากแต่นะครับ แต่ว่าเนื้อหาขององค์พระเนี่ย เอาไว้เป็นเนื้อองค์ครู นะเอาไว้เป็นเนื้อองค์ครูต่อไปนะครับ อันนี้ขุดสะใหญ่นะครับ นี่คือหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับก็ถือว่ามีมวลสารของช่วงปีเก้าหก นะครับมาเป็นส่วน ผสมในมวลสารด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นพระที่น่าเก็บครับราคายังไม่แรงนะครับอีกองค์หนึ่งครับ อันนี้ก็ของ เอฟ ซี ท่านเดียวกันครับเก้าชั้นอกวีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับช่วงปีศูนย์สองเหมือนกัน นะครับ แต่ถามว่า ผมเนี่ยชอบปีลึกๆนะครับปีลึกๆเก้าหกมานะครับเก้าหกมามีมาได้ครับ ลึกกว่าเก้าหกนะผมบอกเลยว่าถ้า อย่างองค์ที่ผมสะสมเดิมเนี่ย เนี่ยองค์นี้ครับ อันเนี้ยคือเป็นพระที่ <laughs> เอฟ ซี บางท่านเคยเห็นหรือยังครับเนี่ย นี่ผมลงมา โชว์มานานมากครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ส่องเนื้อให้ชมแบบ ชัดๆวันนี้ขอเทียบเนื้อกับองค์องค์ของ เอฟ เอฟ ซี นะครับ อันนี้คือสมเด็จเก้าชั้น มีเนื้อหาแบบนี้ครับ มีเนื้อหาแบบนี้มาหาผมได้นะครับ ลองดูผิวเนื้อนะครับ นี่คือเก้าชั้นนี่คือหลวงปู่เผือกนะครับ อันนี้ช่วงปีศูนย์สองนะครับศูนย์สองเนี่ยราคาเล่นหาก็ตัวผมก็ยังรับเช่าไม่แรงนะครับบอกตรงๆก่อนนะครับเพราะว่า ปีศูนย์สองนะครับ ยังพอหาได้ แต่บางท่านเนี่ยอยากจะเอาเนื้อไปชมนะครับไปชมไปศึกษา ลองดูองค์ ของผมที่สะสมนะครับ ผมให้ดูผิวเนื้อของ สมเด็จ เก้าชั้นหลวงปู่เผือก เก้าชั้นอกวี นี่ผมให้ดูแบบนี้ครับ นี่ผมให้ดูแบบนี้ นี่คือพระที่ ลึกกว่า สองสี่เก้าหกนะครับพระที่ลึกกว่าสองสี่เก้าหก ผิวพรรณของท่านเนี่ยอยู่ในช่วง ยุคอินโดจีนนะครับองค์นี้นะผมตามหามานานแต่ไม่มีนะครับไม่มี เนี่ยลองดูครับ นี่ครับลองดูครับนี่ครับหาตามหาอยู่ครับตลอดครับ ผมลงไปนานมากแต่ก็ ยังไม่เคยได้ซ้ำนะครับไม่เคยได้เพิ่ม เนื้อแบบ ช่วงปีแปดสิบกว่าๆนี่ครับ ดูง่ายนะครับดูง่าย อันนี้ลึกกว่าเก้าสิบหกครับลึกกว่าเก้าสิบหกแบบ อย่างเห็นเห็นนะเห็นชัดเลยแต่ถ้าไปใส่กับเก้าสิบหกคือผิดนะครับก็ต้องบอกว่าผิดเนื้ออ่าโอเคนะ มีแบบนี้ผมเช่าหานะครับ เนื้อลึกๆปีลึกๆอ่ะไปชม ของหลวงปู่ภูกับสมเด็จ วัดระฆังองค์ที่มาเปรียบเทียบพระ ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของกับอาจารย์ทั้งสามองค์นะครับ จากพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนมาถึงสมเด็จวัดระฆังพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์นี้นะครับ ทรงพระประธานถ้าใครเห็นในหนังสือนะทรงแบบนี้นะครับคอยาวๆก็น่าจะถึงบางอ้อ อ่ะถึงถึงบางอ้อกันอยู่นะ เห็นไหมครับเห็นทรงพระไหมครับ เห็นทรงพระเห็นเนื้อหาของท่านไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คาบตั้งอิ้วนะครับนี่เห็นไหมคาบเหลืองๆถ้าเป็นพระสมัยใหม่ก็คือจะเป็น อนุสรณ์ร้อยปีร้อยแปดปีก็จะมีคาบสีผึ้งนะครับซอกยึดตามซอกตามองค์พระ เห็นไหมครับลำคอท่านองค์นี้เห็นไหม ก็ลองดูครับว่าทรงพระประธาน นะ ทรงพระประธาน ลำคอท่าน องค์นี้ ยาว นะครับ เห็นแบบนี้เป็นไงครับไม่เคย เห็นที่ไหนนะผมบอกแล้วไม่เคยเห็นที่ไหนแต่เห็นในหนังสือพระเก่าๆก็มีครับทรงพระแบบนี้แต่ไม่ใช่องค์นี้นะครับเกศเขายาวเห็นไหม เกศเขายาวแบบ พลิ้วอ่ะเกศยาวพลิ้วเนื้อหาเขาเป็นไงครับ หนึบ หนึบแน่น หนึบแน่นแล้วก็การใช้เขาใช้มาน้อยครับทำให้แบบว่าองค์พระเนี่ยยังคง เห็นไหมครับมองเป็นสี เป็นไงครับสีออกอมเหลืองนะครับสีแบบออกอมเหลือง นี่ผมจะเทียบกับ องค์ของ หลวงปู่ภูให้ชมนิดหนึ่งครับ เอาองค์นี้นะครับ ผมก็เช่าของ เอฟ ซี มาเปรียบเทียบนะครับเพื่อที่จะให้ชมเนื้อหาของหลวงปู่ภูยุคต้นนะผมใช้คำว่าหลวงปู่ภูยุคต้น อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่ภูยุคต้นพิมพ์ใหญ่ บางท่านถ้ายังไม่เคยเห็นสมเด็จวัดระฆัง ตีเข้าสมเด็จ ถึงยุควัดระฆังด้วยซ้ำนะครับเจ้าของพระก็ตีเข้าถึงยุควัดระฆังนะครับ แต่ผมบอกว่าผมเช่าหลวงปู่ภูนะครับเพราะว่าผม ดูเป็นหลวงปู่ภูพิมพ์ใหญ่แต่เป็นพระยุคแรกของท่านผิวเนื้อเขาจะต่างจากสมเด็จ วัดระฆังที่เป็นพระถึงยุคอยู่พอสมควรนะครับ ผิวเนื้อนะครับอันนี้เขาก็ใช้มานี่ขนาดใช้มานะนึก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 ภาพนะครับว่าขนาดใช้ขนาดจับมาเนี่ย ผิวเขาก็อยู่ในช่วงของหลวงปู่ภูนะครับแต่ถ้ามีแบบเนี้ย ไว้ก็คือเราสามารถ ศึกษาเนื้อหาของสมเด็จโตได้เลยครับ ผมจะไล่มาขององค์นี้ครับว่า ทำไมความแตกต่าง ถึง ดูไม่ยากนะครับ ผิวเนื้อนะครับ อายุขององค์พระ สังเกตนะครับ อายุ ธรรมชาติ ผิวเนื้อขององค์พระ รอย การหดตัวนี่ครับไม่ใช่หลุมนะ อันนี้คือร่องรอยของการปริก่อนหน้านี้แล้วก็ผ่าน ไปหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับผ่านไปหนึ่งร้อยห้าสิบปี เนี่ยครับ นี่ครับตั้งอิวนะครับ ผิวพรรณของพระเนี่ยอมเขียวเห็นไหมครับผิวเนื้อเขาจะอมเขียวตรงที่ถูกสัมผัสเขาจะ มันเงาขึ้นเลยนะครับ นี่คือ เอาองค์ที่ บอกก่อนว่า หายากนะผมใช้คำว่าพระหายากทรงพระพิมพ์พระ แบบนี้ ไม่มีผ่านหูผ่านตา นะไม่มีผ่านหูผ่านตาแม้กระทั่งของสายโรงงาน ยังไม่เคยเห็นนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไปเน้นพิมพ์ที่ตามเซียนเล่นนะครับแต่บังเอิญว่าพิมพ์แบบเนี้ย โรงงานไม่เคยผ่านตาไม่เคยสัมผัสนะครับไม่เคยถูกสัมผัสอลองดูนะครับ ถึงผมจะลงนะสายโรงงานก็ไม่ได้มาสนใจเซียนเซียนเล็กๆนะเซียนเล็กๆเซียนน้อยๆอย่างอย่างผมอย่างเซียนอื่นๆนะครับเขาก็จะไปจ้องว่าเซียนใหญ่เขาจะลงอะไรนะครับเขาก็จะไปทำตามแล้วคนก็จะดูแล้วก็เช่าหา ลองดูนะครับ อาองค์ของหลวงปู่ภูโอเคนะก็ถือว่า ได้รับชมอันนี้คือผิวของเขาจะ แห้งแห้งแบบว่าแห้งอายุ ในแบบฉบับที่ใช้น้อยนะครับด้านหลังเห็นไหม หลังเขาก็จะมีร่องรอยของการหดตัวเนี่ยเจอหลังแบบนี้ครับ เจอหลังแบบนี้เจอหลุมแบบนี้เจอหลังแบบนี้เจอหลุมแบบนี้เนี่ยจะเจอก้อนมวลสารแบบนี้ เดี๋ยวลองลองลองผิว นะผมส่องผิวให้ดูนิดนึงครับ อันนี้ <laughs> อัดคลิปตอนไหนนี่ส่วนใหญ่ ใกล้จะมืดก่อนทุกทีนะครับ แต่ก็ยังเห็นชัดอยู่นะผมว่ามองหลายๆท่านนะที่ดูพระ ศึกษาพระ ก็ยังพอมองออกนะครับผิวพรรณขององค์พระ นะครับ นี่คือร่องรอยธรรมชาตินะครับ นี่ด้านข้าง ด้านข้างด้านบนนี่โหคือต้องบอกก่อนว่าโหดโหดมากนะ นี่ครับ แสงแสง <laughs> แสง แสงจะไม่มาแล้วครับแสงจะไม่มาแล้ว จะโชว์พระในแสงบอกว่า พอก่อนพอก่อน <laughs> อลองดูนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับทรงพระประธานนะผมใช้คำว่าทรงพระประธานนะครับ เคยเห็นไหมครับลำคอยาวๆเนี่ย เหมือนเส้นได้ เนี่ยครับโอ้โหเกศกับลำคอนี่คือ เหมือน เหมือนเส้นเดียวกันนะครับเกศกับลำคอเนี่ยเหมือนเส้นเดียวกันเลย ผิว โอเคครับนี่คือ สมเด็จวัดระฆังทรงพระประธานนะครับเมื่อกี้หลวงปู่ภูเมื่อกี้สมเด็จ ไป ตุ๊กตา อ่ะตุ๊กตาเล็ก โอ้มืดเมื่อเมื่อกี้ก็ถือว่ายังชัดอยู่ครับแต่อันนี้ก็ยิ่งมืดยิ่งดุไหม นึกออกไหมครับ ยิ่งมืดยิ่งดุ ผมเพิ่งแบ่ง ปิดตา ของพระสังฆราชสุกเถื่อนนะครับพระปิดตาอีกด้านหนึ่งเป็นเป็นตุ๊กตาเห็นไหมครับจำได้ใช่ไหมครับ <laughs> จำได้ องค์นั้นเอาไปให้ เอฟ ซี ชลบุรีนะครับ ก็บอกก่อนเลยว่า <laughs> เนื้อเดียวกัน นะครับเนื้อเดียวกันเนี่ยเห็นไหมเห็นเนื้อไหนไหมครับ เนี่ยเนื้อสมเด็จนะโอ้โหนี่นี่ผมส่องนี่จะหกโมงแล้ว นะครับ วันนี้อัดคลิปช่วงห้าโมงครึ่ง อันนี้ใกล้จะหกโมงเนี่ย ก็อย่างว่านะหน้าหนาวมืดไวนะครับไก่นี่ขึ้นนอนเรียบร้อย โอ้นี่พอมืดแล้ว พระสีนี่สีนี่แบบดุ <laughs> สีดุ ขอบคุณเจ้าของพระนะครับขอบคุณเจ้าของพระวันนี้ได้ชมพระก็ เนี่ยหลักๆเลยก็ ที่ได้ชมแล้วที่ผมลงให้ชมนะครับก็มี อ่า นี่ครับ มีเก้าชั้นอกวีนะครับของ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะอันนี้เป็นพระอ่า นู่นนะครับก่อนปีเก้าหกนะครับองค์นี้ก่อนปีเก้าหกผมตามหาอยู่นะ เนื้อแบบนี้นะครับ ถ้ามีก็เช่าหานะครับ หลวงปู่เผือกนะครับ เมื่อวานนี้โชว์ไปนะครับก็ สององค์นะครับเนื้องาขาวนะครับกับ เนื้อที่เป็นเนื้อลงกุสีเหลืองก็แบ่งให้ เอฟ ซี นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเหลืออยู่ สามองค์นะครับ เหลืออยู่สามองค์แต่ก็ขอ อ่าถ้าจะแบ่งก็จะมีแค่สององค์แต่ก็ขอ เก็บไว้ก่อนครับขอเก็บไว้ก่อนครับ เอาองค์นี้ครับ ผงสุพรรณ หลวงปู่เผือก ตุ๊กตาเล็ก นะอันนี้ตุ๊กตาเล็กไข่จิ้งจกนะองค์แบบนี้นะครับตุ๊กตาเล็กไข่จิ้งจกอันนี้สุภาพสตรีนะครับสุภาพสตรี ลูกหลานบุตรหลานนี่ได้ครับ นี่ไว้ให้ลูกสาวครับ <laughs> นี่ไว้ให้ลูกสาว <laughs> โหมาแบบนี้ครับโหดจริงนะครับแล้วก็หลวงปู่ภู นะพิมพ์ใหญ่อันนี้ ก็ตัวผม เล่นหาอาจจะไม่ได้ แรงมากนะครับแต่ว่าเนื้อแบบนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ครูครับแล้วก็สมเด็จวัดระฆัง ทรงพระประธานองค์นี้ครับ หลวงปู่เผือกนะครับพิมพ์ขุดสายใหญ่ปีศูนย์สองแล้วก็เก้าชั้นอกวีนะครับปีศูนย์สองอ่ะสององค์นี้ด้วยครับเอาโอเคครับวันนี้ก็ เปิดพระอยู่ประมาณห้ากล่องนะครับก็ได้เช่าหาและไม่ได้เช่าหานะครับก็ขอบคุณเจ้าของพระที่ส่งพระมาแบ่งปันนะครับ